สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูเน็กนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงตัวสะกดที่มักเขียนผิดกันนะคะ เด็กๆเคยสังเกตกันหรือเปล่า ไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าอนุญาต คำนี้เขียนถูกหรือยังนะ ที่เขียนถูกต้องนะคะ จะต้องเขียนอนุญาตแบบนี้นี่เองค่ะ ไม่มีสระอิบนตอเต่านะคะ คำที่สอง คำว่าซีรีส์ คำว่าซีรีส์คำนี้เขียนถูกหรือยังเอ่ย ยังไม่ถูกนะคะ ที่เขียนถูกจะต้องเขียนซีรีส์แบบนี้นะ มีซอเสือการันด้านหลัง รอเรือไม่มีสระอีค่ะ คำต่อไปมุกตลก คำนี้เขียนถูกหรือยัง เด็กๆสังเกตสิ ที่เขียนถูกต้องก็คือ มุกตลก คำว่ามุกจะต้องเป็นกอไก่ มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าสังเกตล่ะ สังเกตไหม ว่าคำว่าสังเกต มีอะไรที่หายไป เราไปดูกันเลยค่ะ คำว่าสังเกต จะไม่มีสระอุ ที่ใต้พยัญชนะต่อเต่านะคะ คำนี้คำว่าสังเกตเขียนถูกต้องค่ะ คำว่า Facebook ล่ะ คำนี้คุ้นหูกันใช่ไหมคะ Facebook เขียนถูกต้องจะเขียนได้อย่างนี้นะ Face เราจะใช้ตัวสะกดเป็นซอโซ่นะคะ ส่วนคำว่า book บออุกอบุ ไมตรีบุ๊ก คำว่าอีเมล อีเมลคำนี้ ถูกหรือยัง ยังไม่ถูกนะคะ ที่เขียนถูกต้องคำว่าอีเมลจะไม่มีตัวการันบนลอลิงตัวพยัญชนะสุดท้าย ไปต่อกันที่คอมเมนต์เลย คำว่าคอมเมนต์ เขียนแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ ยังไม่ถูกนะ คอมเมนต์เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ คำว่าเมนต์นะ มีตัวสะกดคือนอหนู ต่อเต่าการัน คำว่าปรากฏ เอ คำว่าปรากฏ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดกันนะ ที่แสดงอยู่ด้านบนเป็นดอชฎาใช่ไหม แต่ที่เขียนถูกต้องจะต้องใช้ตอปะตักเป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเอง คำว่ากฎหมาย คำว่ากฎ A ใช้ดอชฎาหรือตอปตัก ที่เขียนถูกต้องเขียนแบบนี้นะคะ ตัวสะกดก็คือดอชฎานั่นเองค่ะกอโอดอกดหอมออายอหมาย อ่านว่ากฎหมายนั่นเอง คำต่อไปคำว่า ออฟฟิศ คำนี้เขียนถูกต้องเราจะเขียนได้อย่างนี้นะคะ คำว่า ออฟฟิศ นะ คำว่าฟิตเนี่ย ฟอฟัน สระอิ ซอสลา
ซึ่ง
จะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวสะกดที่เรามักจะเขียนผิด ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนอยากจะให้คุณครูทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ